ครับมันไม่มีข้าวลีบอ่ะ
มันใส ไม่มีข้าวลีบเลย
ครับผมเต็มรวงอ่ะเต็มรวงเลยครับ
เต็มรวงข้าวเต็มรวง
ครับข้าวเต็มรวงเต็มโครง
ไฟนี้ได้ขนาดนี้ก็ภูมิใจ
เห็น
ภูมิใจแล้ว
จัง
มันประหยัดต้นทุนเยอะและผลผลิตมันก็
ครับ
ถือว่ามันตอบโจทย์ออกมามันได้ดีอ่ะ
ครับครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางนาข้าวที่สวยนะครับออกรวงสวยเหลือเกินนะครับจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเจ้าของนา นะมีใครบ้างนะครับเชิญท่านแรกครับ
นางสโหนทองดอนคำค่ะ
สมใจชูรัศมีค่ะ
ฉไนชุรัศมีครับ
ครับที่นี่คือ
ตำบลบ้านใหม่สุขเกษมครับอำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยครับ
จังหวัดสุโขทัยนะครับที่นี่มีทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
ผมทำสองแปลงอะ
2 แปลง
แปลงนี้30 ไร่อีกแปลงหนึ่ง40 ไร่ก็ติดกันอยู่ติดกันเนี่ย
ติดกันเลย 30แล้วก็40ไร่
ครับผม ครับผม
รวมกันเลย
70 ไร่ครับ
70ไร่
ครับ
อยากทราบว่าข้าวที่นี่มันพันธุ์อะไรครับเนี่ย
แปลงนี้เป็นข้าวกข61ครับ
ครับ
อายุ90 วันครับ
61นี่คือมีอายุอยู่90วัน
61 90 วันครับแปลงหนึ่ง40 ไร่นั้น81อายุก็เท่ากันอายุครับผม
เท่ากัน ทีนี้หลังจากที่ใช้คู่หูแล้วเนี่ยอยากใช้หญิงเกษตรแล้วเนี่ยรวงข้าวเมล็ดข้าวเนี่ยมันเห็นแล้วมันเป็นยังไงบ้างมันมี
มันใสครับมันไม่มีข้าวลีบอ่ะ
มันใส ไม่มีข้าวลีบเลย
ครับผมเต็มรวงอ่ะเต็มรวงเลยครับ
เต็มรวงข้าวเต็มรวง
ครับข้าวเต็มรวงเต็มโครง
เต็มโครง
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเห็นแล้วข้าว
ดีค่ะ
ดีใช่ไหมมันเต็มรวง
เต็ม
เหรออันนี้เห็นแล้วเป็นยังไง
ก็ผ่านอุปสรรคผ่าน
ครับ
ฝนผ่านหนาวมาได้นะคะถือว่า ไฟนี้ได้ขนาดนี้ก็ภูมิใจ ภูมิใจแล้ว
เห็นบอกว่าถ้าฝนลงช่วงมันออกเนี่ย
มันจะดำ
เม็ดจะดำใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่นี้ของเราก็ผ่านมาก็ถือว่ามีน้อยไงถ้าเปรียบกับ ที่เราเคยเห็นแล้วนะ
ครับ
เชื้อรามันก็ไม่เป็นนะ
นะครับ เชื้อราก็ไม่เป็น
ไม่เป็นครับ
ครับ
เชื้อราไม่เป็นขนาดน้ำค้างแรงๆเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
เราผ่านหนาวมาได้ไง
ผ่านหนาวมาก็ไม่มีปัญหา
ครับ เห็นผลยังไงทีนี้
ผลผลิตมันก็พอใจอะครับ
พอใจไหม
ครับโรคภัยไข้เจ็บอะไรหรือว่าโรคที่ว่ารบกวนมันก็ไม่มีอะครับ
นี่พูดมากพอใจไหม ฮะ โรคภัยไม่มี
ไม่มีรบกวนครับ
เริ่ม
ดีดีที่สุด
ดีที่สุด
ดี
ดีไหมเป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็ดูแลอยู่คนนี้ก็
ก็
ดูแล
ค่ะ
ดูแลเลยดูแลเต็มๆเลยเนี่ยพื้นที่
ต้องถามคนดูแล
ก็ ข้าวจะใบตั้งดี
อะไรนะใบอะไรนะ
ใบจะตั้งดีแล้วค่ะ
ใบตั้ง
แล้วมันจะเขียว
ต้นจะแข็งแรงกันนะคะ
มันจะเขียวเรื่อยๆอ่
ค่ะ
ครับ
ะมันประหยัดต้นทุนเยอะแล้วผลผลิตมันก็
จะ ครับ
ถือว่ามันตอบโจทย์ออกมามันได้ดีอ่ะ
ครับ
เราก็พอใจอ่ะ
ต้นทุนที่ว่านี่ก็คือมันลดลงครึ่งหนึ่งเลย
โอ้ลดเยอะครับที่เราจะฉีดที่ว่าใส่ปุ๋ยสองหนเราก็แค่ครั้งเดียวพอเอาอันนี้มาฉีดอันนี้เอามันก็มีอยู่หมดแล้วเงี้ย
เราจะใช้ คู่หู
คู่หูมันก็มีให้หมดแล้ว
ทดแทนตัวอื่นหมดไง
อ๋อก็คือใช้แค่คู่หูตัวอื่นก็ไม่ต้องใช้เลย
ค่ะ
ต้องใช้เลยก็ไม่เคยใช้ครับ
อืม
นอกจากยาพวกยาฆ่าแมลงพวกเพลี้ยหนอนนี่ก็ใช้ปกติ
ครับ
ครับแต่พวกฮอร์โมนเราไม่ได้ใช้ตัวอื่นก็ไม่ได้ใช้เพลี้ยหนอนมันไม่ใช่ว่ามันเป็นมากมายนะแต่เรากันใส่กันไปเฉยๆอะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ผมก็เคยใช้
กันไว้ก่อน
ไม่
คนทำนะ
เราเคยฉีดเราต้องใส่ไปทุกงวดไง
ครับ
แต่พวก
ป้องกันไว้เพี้ยนี่ก็เที่ยวก็ใส่เที่ยวฉีดเที่ยวก็ใส่เที่ยวป้องกันไว้อะ
ครับ
มันก็ยังดีต้นทุนเราก็ยังน้อยอ่ะ
ครับ
ต้นทุนลดเยอะ
ครับ
ก็อยากฝากให้เกษตรกร ชาวบ้าน ให้หันมาใช้ครับ ชีวภาพเนี่ย
ครับ
คู่หูมหัศจรรย์พร้อม ปุ๋ยหญิงเกษตรเนี่ยครับเพราะเราจะลดต้นทุนได้เยอะผลผลิตเราก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ
ครับ
ลดต้นทุนแล้วเราจะได้มีส่วนที่เหลือนี่เราพูดกันตรงๆเนาะชาวไร่ชาวนาก็เป็นหนี้เขาอ่ะมันจะได้เหลือไปใช้หนี้ชาว
ครับ
<laughs> นายทุนเขาบ้างธ.ก.ส.บ้างครับ เนี่ยสำคัญครับครับผม
ครับก็
ครับผมดีครับดีดีดีแน่นอนครับ
ก็สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับจงเชื่อต่อเมื่อวันที่ท่านได้เอาไคโตซาน เอาเวอร์แพนนะ เอาหญิงเกษตรไปใช้ท่านก็จะเห็นความลงตัวอย่างพอดีอย่างพอเหมาะพอเจาะระหว่างไร่นาระหว่างพืชผลของท่านกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตรนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้แนะนำนะเพื่อเป็นวิทยาทานกับ เกษตรกรทั่วประเทศในช่วงนี้ผมก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเกษตรกรทั่วประเทศเลยมาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตร วันนี้นะพวกเราและผู้ทุกท่านผู้ร่วมรายการทุกคนเลยขอลาทุกท่านไปก่อนครับลาทุกท่านไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้